เออไปเลยเพื่อน อ้าวชนตายเฉย เออตายเออสุดยอดว่ะ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านกับผม gongza นะครับวันนี้ท่านอยู่ในเกม Overwatch กันอีกแล้วนะครับกับอีกหนึ่ง skin สุดท้ายนะครับของกิจกรรมเรียกว่าสุดท้ายไหม สุดท้ายที่เปิดกล่องได้แล้วกันอ่าทำ skin นี้เลยครับ ของเจ้าแฮมมอนนะครับเจ้าหนูแฮมสเตอร์ของเราครับ Breaking Ball นะครับสำหรับ Submarine หรือว่าเรือดำน้ำนั่นเองนะครับก็เป็น skin ที่ มีความเทพซ่าแล้วมันมีตอนเป็นลูกบอลไหมน่าจะไม่มีต้องไปดูในเกมเองนะครับ อืม อาวุธนี่ผมชอบมัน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 ดูเท่แล้วมันดูน่ารักไปพร้อมๆกันนะครับไม่พูดเยอะแล้วกันไปลุยเลยนะครับ โอเคครับผมมาลุยกันครับกับ Breaking Ball นะครับ Submarine เรือดำน้ำนั่นเองไปครับมันแหวนมาแล้วมันแหวนมาแล้วนะครับสายแว้นวะ Submarine สายแว้นผมว่าเออ จังแรดท็อปยอนโรดฮอกนะฮะโอ้โห มันสาย defense เลยโอ้ยสวยอ้าวอ้าวอ้าว เออลอยทีนึงเอาไปไหนแล้วอ่ะ เอา ผมทำอะไรผมเนี่ยอะไรเนี่ย เอาอะไรเนี่ย โอ้ my god เข้า point ก่อนไอ้ยาเลือดไม่มีแล้ว เอาใครเก็บเลือดไปวะ Repair required Thank you ไปไหนแล้วเพื่อน ไม่ต้องไปไหนเลยเพื่อนอยู่นี่ละ ได้อยู่นะเพื่อนนะ โอ้ my god โอ้ my god เออไปเลยเพื่อนโอ้โหมัน มันไปไล่ฆ่านี่แล้วอะ โอ้ my god โอ้โหไม่ไหวแล้วครับคราวนี้ Experience ใน Quality แต่มันน่าจะไม่ทันนะ ฝั่งนู้นชุบด้วยนะโอ้โหแล้ว support สองคนครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเรียกว่า มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นโอ้ใช่เหรอผมว่าไม่ใช่นะ ลิฟทายได้ครับแต่ได้แค่นั้นแหละฮะทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นครับ บ้าเอ้ย โอเค สวัสดีครับผม เดี๋ยวฮิวก่อนไปฮิวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง มันมาเซนยัตต้าไปแล้ว เออ โบเป๋าบ้าไปเลยเพื่อนนั่นแหละเพื่อนสวย บ๊อบไปแล้วว่ะ โอ้ my god โอ้โหบ๊อบยิงฟรีเลยอย่างเงี้ย อ่ายิงบ๊อบตายไปแล้วครับ โอ้โหยากอยู่ ตายครับโอเค อันนึงเพื่อนผมกลับก่อนนะฮะเลือดไม่มีแล้วนะครับ หายใจกันบ้าง นะไม่มีเลือดแล้ว โอเค โอเคครับผม บ้าเอ้ย แฮมเมอร์สวยครับ มาดิเพื่อนเอ้า สั่งมายิงตัวนี้ เกือบตายอยู่ว่ะเพื่อน เออสองบึ้มไม่ตายอ๋อมัน มันฮิวอยู่ครับ ท็อปยอนมาแล้วนะท็อปยอนมาดิเมจหรือเปล่าฮะ โหเล่นคอหรือเปล่า เอ้าเอ้า เอ้าเอ้าเอ้า โอ้เราจะเข้ายังไงเอาแล้วอะไรฮะหลุดแล้วนะ โอ้ my god เอ้า อะไรวะ Area deny ไปแล้วเพื่อน ไปไหนแล้วเพื่อนโอ้โหมันไปนู่นแล้วว่ะ โอเค โอเคเลยเพื่อน เออ เออไปแล้วเพื่อนกลับแล้วเจอกัน สวยเพื่อน ไม่ต้องไปไหนเพื่อนอยู่นี่แหละ ไม่ตายด้วยดิแล้วฝั่งนู้นไม่มีแทงไม่กลับมาเลยเหรอครับ มาเลยเพื่อน โอ้โห โอ้โห เออ บึ้มบั้มไปดิเพื่อน เออตีหน้ามาเลยไม่ต้องยิงก็ตีหน้ามาแล้วกัน โอ้ my god อยู่ตรงนี้เหรอเพื่อน มาเลยเพื่อน ในนี้ก็ชนมา เออมาเลยเพื่อนมา เดือดเดือดกันไปเลย สวยครับผมเออดักหน้าไปเลยฮะ งงงงงผมก็งงเหมือนกันผมทำอะไรเมื่อกี้ เออโอ้ดูฟิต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  ยิงครับผมยิงค้างไปเลยมา เป็นสายยิงไปแล้ว อ้าวโดนดูดครับกับตันเซิร์ก ไปเลยเพื่อนอ่ะ สุดยอดครับผม เอาระเบิดผมหน่อยเร็ว ไปไหนแล้วอ่ะ ไม่ต้องไปไหนแล้วเพื่อนนี่ล่ะตายไป เออมาเด้รู้จักพลังแห่งซับมารีนป่ะ เออ โอเค เราจะอ๋อเล่นเต็มเวลาไงผมว่าเล่นแบบเน้นเน้นเล่นแบบเต็มเวลานะฮะ โอเคยิงครับยิงยิงระยะไกลด้วยเด้ มาเลยเพื่อน อาจจะพุ่งเข้าไปแต่ว่า เนิร์ฟดิสปะเนี่ย โอ้เลือดเป็นพันเลยเพื่อน ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน มันจะตายแล้วเออ เออเอา เอาตกตกเฉย กลับไหมเพื่อนผมว่ากลับดีกว่า โอเค เมื่อกี้ไปโดนไปโดน Widowmaker ตกเฉยเลยครับ Widowmaker คงงงเหมือนกันว่าเอ๊ะ ตกได้ไงเมื่อกี้ ชาวมงระยาฮะ เดิมดินหรือเปล่าฮะ โอเคครับผม เออไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อน เออบึ้มบ้ามไปหนึ่งตัวโห ultimate จะฆ่าคนได้นี่เป็นอะไรที่ยากเหลือเกินนะ บ้าเอ้ยโอ้โหแล้วหนีไม่ได้ฮะเมื่อกี้ Play of the Game แน่นอนครับ โอ้โหยากแล้วสภาพนี้ทีมคิวครับ เรียกว่าสะสมกันมาตั้งนาน โดน self-destruct ไปนะตุ้มเดียวจอดเลยนะครับ เออ บ้ากระสุนหมดพอดีเลย ยิงไว้ก่อนครับมา เดี๋ยวผมไม่ยากผมไม่กล้าไปครับผมกลัวดูมฟิตมันอยู่แถวนี้แล้วมันดันครับ เพิ่งดันดีกว่าครับเสียวถ้ามันมาดันนี่จบเลยนะ กลับไม่ทันนะ เออ หกสิบวิสุดท้ายครับ กลับมาเพื่อนกลับมาเพื่อน เรลี่ครับ เออไปเลยเพื่อน โอ้ my god โอ้เพื่อนโดนเพื่อนโดน เพื่อนโดนไล่เลยอ่ะ โอ้ my god เออ เมอร์ซี่เมอร์ซี่จะตายแล้วเมอร์ซี่บ้าไม่ตายอีก มันจะฟรีไปแล้วเพื่อนมันจะฟรีไปแล้วโอ้เพื่อนถามจริง บ้าเอ้ยฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวฮิวโอเคฮิวแล้วฮิวแล้วไปเลยเพื่อนไปไหนเพื่อนไม่ไม่มียาไม่มียาไม่มียา ไม่มียาเพื่อนอ่าดันไว้ก่อนฮะ เออไม่เข้าไปเพื่อน สวยครับผมอ้าวชนะเฉยว่ะ โอ้ my god ไม่น่าเชื่อฮะมันว่าจะเล่นงงๆแต่ก็ชนะครับ โอ้โหสุดยอด ดีว่าไม่ได้ผมให้ตบเลยจริงๆโอ้โหช็อตนี้นะครับ สวยมากฮะ พลิกเกมอ่ะ นะครับแต่ดันไม่สุดครับกลายว่าฝั่งเราชนะไปครับ เออดูดิครับไปลงนู้นแล้วผมโดนชนไปด้วยปุ้มเข้าไปฮะตายหมดเลยครับผมเออสุดยอด ไปลุยกันต่อครับมาผมลุยกันต่อฮะ กับด่าน Horizon Lunar Colony ครับ อืมมี Windows เหรอเพื่อน ไปแล้วไปเลยผมนี่ไปเลยนี่โอ้โหสุดยอดไม่มีใครรู้หรอกว่าผมมา หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไปเลยปั๊บปั๊บโอ้โหสุดยอด สุดยอดไปเลยเพื่อน ตายดิเพื่อนหืมบ้าเอ้ย หลมหนึ่งเพื่อนหลมหนึ่ง โอ้โหอุตส่าห์ชนมันกระเด็นออกมา เออไปเลยเพื่อนอ้าวชนตายเฉย เออตายเออสุดยอดว่ะ เออมาเพื่อนมา เอาหนึ่งเพื่อนโอ้สวยครับวันนี้เออ โซเจอร์อยู่ข้างบนเหรอ อ้าว เออเว้ยอยู่ดีๆได้มั่วๆเข้ามาก็ชนะครับเออว่ะ <laughs> ไฟลุกปุ๊บพับปุ๊บพับแล้วไปครับผมลุยต่อ มีจังแรดแล้วอ่ะตอนนี้ โอ้ยแม่นซะด้วยแม่นซะด้วย ไปแล้วเพื่อนเนี่ยมาแค่นี้แหละนะครับ โอ้โหจะตายโอ้แล้วตายด้วยสวยครับ โอ้ my god โอ้โหได้อยู่นะได้อยู่นะ เฮ้ยจบรวดเร็วเลยปะเนี่ยจบรวดเร็วเลยเปล่า ไปครับโอ้ เออ ไม่น่ารวดเร็วแล้วครับตอนนี้ โจลงมา วาลีโอ้โหไอ้ก็ยูไมไซด์ด้วยเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอเคหลบก่อนทั้งหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน มันจะตายแล้วเพื่อนเดี๋ยวนะวะ ตายครับแม่ตกมาสวยด้วยครับแม่ ยิวก่อนนะครับ มาดิครับก็มาดิครับ เอาอนาอนาอนาน่าจะโหเนิร์ฟลิสว่ะ เออยิงผมยิงนะครับผมกดค้างผมกดค้าง ไม่ให้เข้าเพื่อนไปไหนแล้ว สวยอยู่เพื่อนนะครับสวยอยู่นะครับผม ปะยิงระเบิดไปเลยฮะแฮมเมอร์ดาวด้วยสวยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนกลับก่อนไม่มีเลือดแล้ว อย่าพึ่งเพื่อนไม่มีเลือดแล้ว บ้าเฮ้ยเมื่อกี้ได้แค่หน่อยเดียวเหรอ โอ้โหมันมันตามล่าขนาดนี้เลยนะ โอเคอย่างน้อยก็ได้หนึ่งในสามครับอย่างน้อยก็ได้นะคิดในแง่ดีครับคิดในแง่ดีไว้นะฮะ โอ้ ผมฝั่งเรานี่หยิบ Reaper มานี่คือจบเลยนะจริงๆ สวยครับเอ้าแล้วโดน โอเคครับผมโอ้ฮิวก่อนนะครับ โอ้ไพมอนเรกไพมอนไม่ใช่ไพมอนเรก ไม่ไหวแล้วเพื่อนไม่ไหวแล้วเพื่อนเย้ย ใครโดนอ่ะเอ้าอันนาโดนแทนครับ โอ้โห ultimate อีกเหรอ กลัวไม่ได้ใช้ใช่ไหมเนี่ยสภาพเนี้ยโอ้โหยากเลยครับอย่างนี้ โอ้ my god ถอยก่อนถอยก่อน ultimate เรามาเยอะแล้วครับผมว่าชุดเดียวน่าจบครับ โอเคเลยเพื่อนขอบคุณครับ บ้าโดนดันอีกผม สุดยอดไปเลย ไม่เปลี่ยนตัวป่ะวะน่ะ ไม่ยอมโดนหรอกครับ มาโยนระเบิดไปก่อนครับผมมา เฮ้ยมาระบาดระบาดหน่อยอะมาเลยเพื่อนมามีบ๊อบด้วย มาเลยเพื่อนบ๊อบก็ยิงผมบอกเลยบ๊อบก็ยิง สวยมาเลยเพื่อนยืนอยู่ข้างในครับผมบอกยืนข้างในนะฮะ โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง อ่ะอย่างน้อยก็ได้อย่างน้อยก็ได้ไอ้นี่นะครับ โอ้โหไม่น่าจะรอดครับโอ้ my god อ่ะโอเคอย่างน้อยก็ได้หนึ่ง point ครับเก็บ ultimate กันใหม่ Hammer Down มาแล้วนะครับ เพื่อนไปยืนรับ damage ด้วย ใจเขาได้ ใจเขาได้ Rolling out ครับ ไปครับพุ่งชนไปเลยอื้อเด้งไป สวยครับ โอ้ my god ให้ใครไปเนี่ย อัดพื้นไปดิเพื่อน สวยมากเพื่อนสวยมาก เอามันเพื่อนจะตายแล้วนั่นแหละสวยครับ สวยครับผมโอ้โหสุดยอด โคตรเดือดนะฮะโอ้โหเป็นอะไรที่เดือดมา Wrecking Ball มันเดือดจังวะวันนี้ สุดยอดครับเพลเกมเกนจิครับ มันเป็นช็อตไล่สับเลยนะฮะสุดยอดครับผม เตอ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 ยูจินโอเคนะฟับฟับอืมเรียบร้อย เอายังไงดี โอ้โหคลิกขวาใส่อย่างเดียวแล้วเมื่อกี้สุดยอดครับผมโอ้โหเดือดเดือดมาก โอ้ elimination ด้วยครับ <laughs> โอเคครับผมก็จบไปแล้วฮะกับ Submarine นะครับ Breaking Ball นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่ สวยงามแล้วก็น่าจะครบถ้วนจบกระบวนความไปแล้วสำหรับเอ่อ skin ทั้งหมดในกิจกรรมนี้นะครับผมก็วันนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่ดูจบคลิปนะครับไว้เจอกันใหม่กิจกรรมหน้านะครับก็ skin ก็เดี๋ยวไว้มารีวิวอีกหรือไม่ก็ โอเวอร์สองจะมาหรือหรือยังอะไรก็ยังไม่รู้ นะฮะวันผมอ่านที่ผมยังไม่รู้นะครับ <laughs> หรือไม่รู้จะมีข่าวอะไรมาอัปเดตหรือเปล่านะครับวันนี้ไปแล้วทุกคนมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza นะผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ทุกคน สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่า GAMER ตัวจริง ในราคาใหม่โคตรคุ้มเสถียรเริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อยทับสองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัปโหลดเท่ากับค่าดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี stream ก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้ description ของคลิปนี้นะครับ หรือถ้าสนใจอยากสมัครแพ็กเกจนะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม บอกเลยโคตรคุ้ม